สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเลย วันนี้นะคะน้องก้อยพาเพื่อนๆมาดูไลทอปค่ะ ไลทอปหรือหิน หินมีชีวิต อ่าหลายคนบอกว่าหินมีชีวิตนะ คนส่วนใหญ่ในวงการก็เรียกอ่าน้องหินหรือน้องตูด <laughs> เพราะลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไม้อวบน้ำนะคะ เป็นไม้อวบน้ำ อ่า ก็จะให้ดู อันนี้ก็คืออุดหนุนน้องใน เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งนะคะ พอดีน้องเขาอ่าขายแล้วเขาบอกว่าชุดนี้ขายไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นไม้มีตำหนินะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ น้องก้อยก็ช่วยน้องอุดหนุนมานะคะ อ่า ยังไงก็น่ารักค่ะ น่ารัก เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันค่ะ นะคะ อ่า หยิบให้ดู อันดับแรกนะคะ เวลาที่เราอ่าได้ไลทอปมาเนี่ยนะคะ แล้วก็เช็คให้เรียบร้อยก่อนเนาะ มีแผลตรงไหน แผลสดหรือหรือยา หรือว่าเป็นแผลแห้งที่เราต้องใส่ยานะคะ อย่างนี้นี่ก็เอ่อส่วนใหญ่เป็นแผลแห้ง ก็จะมี เอ่อ มี ต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะคะ เขา ก็หลุด หลุดมาจากต้นนี้แหละ นี่นะ เขาหลุดมาเนี่ย เห็นไหม แต่แผลเขาแห้งแล้วนะ คือเขาหลุดมาในกล่อง อ่ะ นี่แผลแห้งแล้ว แต่ว่า อ่ะยังไม่มีรากถูกไหมคะ ก็เดี๋ยวเราจะปลูกค่ะ สำหรับไลทอปนะคะ เป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำ คือไม่ต้องรดน้ำบ่อย นะ ไม่ชอบแดด นะคะ โดน โดนแดดอ่อนๆ แดดน้อยๆ บางท่านบางบ้านก็เลี้ยงกับหลอดไฟด้วยซ้ำนะคะ อันนี้น้องหน้าย่น หน้าย่นเพราะว่าขาดน้ำ เป็นอาการที่คือ น้องเขาเอ่อ ไม่ได้รดน้ำเพราะว่าก่อนส่งไม้เนี่ยจะงดการรดน้ำนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาฟื้นฟูน้องกัน อ่า เราก็มาตัดแต่งรากนะคะ ก็คือเอากรรไกรเนี่ยค่ะ อ่า เล็มตรงปลายรากออกบ้างเพื่อให้เขางอกขึ้นมาใหม่แล้วก็สะดวกในการปลูกนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ แค่นี้แหละ แต่เพื่อนๆจะแยก แยกน้องออกเป็นสองต้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวก้อยก็จะทำ อ่า เรามาเตรียม กระถางปลูกก่อนก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวปลูกใส่กระถางนี้ สำหรับไลทอปเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาชอบ ชอบโปร่งๆค่ะ ชอบโปร่งๆระบายน้ำดี ก้อยก็จะโรยหินภูเขาไฟไว้ด้านล่างนะคะ อันนี้ใช้หินภูเขาไฟ ลูกใหญ่นะคะ ก็อันนี้เป็นดิน ดินก็ค่อนข้างร่วนนะคะ แต่ก้อยจะอ่ะไม่ได้ อันนี้คือยังไม่ได้ผสมหินภูเขาไฟ ถ้าเพื่อนๆมีหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์สามารถใส่ได้เลยนะคะ แต่สำหรับน้องก้อยมีแค่หินภูเขาไฟอย่างเดียว นะคะ จะเป็นเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่ก็ได้นะคะ ใส่ไปให้โปร่งๆนะคะ เพราะว่าเขาชอบโปร่ง โปร่งแบบ ระบายน้ำได้ดีเลยแหละ ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ สำหรับไลทอปนะคะ ก็เอาใส่ สำหรับการรดน้ำนะคะ เดี๋ยวปลูกเสร็จเรารดน้ำ สามารถเจือจางยาเร่งรากได้นะคะ รดน้ำในครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็เว้นไปเลยค่ะ ยาวๆ ยาวๆเลยค่ะ รดน้ำเดือนละครั้งยังได้เลยนะคะ แต่สำหรับต้นที่ไม่มีรากนะคะ เห็นไหมคะ มีอยู่ต้นหนึ่งใช่ไหมคะ ที่ไม่มีราก อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวก้อยปลูกใส่กระถางเดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยวน้องก็จะค่อยๆปรับตัว แต่ถ้าเพื่อนๆแยกกระถางนะคะ สามารถ รดน้ำได้บ่อยนิดนึงเพื่อให้เขามีราก นะคะ อ่ะ เอาเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราวางน้องลงไปใน กระถางกันก่อน ก็รดน้ำได้บ่อยนิดนึง เพื่อให้เขางอกราก วางน้องลงไปเลย คือ รอบนี้เนี่ยก้อย อ่า ได้ ได้ต้นมาเนี่ย อ่า ค่อนข้างโตแล้วนะ ไม่ใช่ไซส์จิ๋ว อ่า ดังนั้นก็ ปักแค่โคนพอ โคนนิดๆพอนะคะ นี่เพื่อนๆดูต้นนี้สิ เขาก็ใกล้จะผลัดใบแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม โฟกัส อ่า เห็นใบใหม่ข้างในไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราต้องรดน้ำน้อยๆ ก็พอดีแหละ เพราะเราไลทอปเนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำบ่อย อ่า เดี๋ยวเราขอจัดเรียงก่อนนะคะ ตกแต่งรากและจัดเรียงเลยค่ะ อ่า เพื่อนๆคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับไลทอปกระถางนี้นะคะ ก้อยก็โรยด้วยหินภูเขาไฟนะคะ ก้อยจะใช้หินภูเขาไฟค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะโรย ให้หนาขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อหนึ่งเลยประคองต้นนะคะ แล้วก็ หินภูเขาไฟนะคะ จะช่วย เรื่องของความชื้นด้วยนะคะ ไม่ให้มากเกินไป แล้วก็ช่วยให้ดินมีคุณภาพดีด้วยนะคะ สำหรับก้อยเนี่ยหาหินภูเขาไฟได้ได้อย่างเดียวสำหรับในละแวกบ้านที่ ที่อยู่เนี่ยมีขายแค่หินภูเขาไฟพวกเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์เนี่ยไม่มีขายตามร้านร้านต้นไม้แถวบ้านเนาะก็จะไม่มีใส่สำหรับเพื่อนๆที่มีก็ใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าดินญี่ปุ่นก็ได้นะคะ สำหรับการรดน้ำนะคะ เราจะไม่รดน้ำให้โดนด้านบนของน้องนะคะ เราจะรดในกระถางหรือเอาน้ำเอากระถางเนี่ยจุ่มน้ำเพื่อให้ความชื้นให้น้ำเนี่ยซึมเข้ากระถางเท่านั้นนะคะอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันนะคะ ตรงนั้นเดี๋ยวมาทำกันนะคะ สำหรับวิธีรดน้ำนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ยากันราเร่งรากนะคะอ่าแรงไปหน่อยเดี๋ยว เนี่ยค่ะหยอดน้ำไปตรง เฉพาะที่ ดินตรงหินภูเขาไฟนะคะ ตรงนี้น้ำมันกระเด็น ไม่ทันได้มอง มองจากในกล้องมัน ไม่ตรง อ่า เนี่ยค่ะ ค่อยๆหยอดน้ำไปนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า มี บัวรดน้ำที่เป็นปลายปากเล็กๆอะค่ะ ก็ใช้อันนั้นได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นซิงค์หยอดอย่างนั้นก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้ก็ทำให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ ก็หยอดน้ำอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวก้อยก็จะหยอดข้างในนะ เนี่ยค่ะ อ๋อ กิ้ง ไม่เป็นไร เพราะว่ารากเขายังไม่ยึด อันนี้ก็จะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะ ที่รากเขาจะเดินดีนะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือ อ่า มาเริ่มวิธีปลูกกันก่อนนะคะ เพราะว่าสำหรับการที่จะให้น้องโตจนรากดีนี่ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ พยายามอย่ารดน้ำให้โดน ต้นเขานะคะ อย่าให้น้ำขังตามซอกตามร่องนะคะ แล้วก็ให้ลมโกกอากาศถ่ายเทดีดินโปร่งนะคะ ชอบอากาศเย็นนะคะ ไม่ชอบแดดนะคะ แดดไม่แรงเลยอะ แดดเช้า เช้าจริงๆ แดดอ่อนๆนะคะ พอสำหรับ สำหรับไลทอปนะคะ ต้องการแสงแดดน้อย น้อยมาก น้อยกว่าแคคตัสอีกนะคะ แคคตัสนี่บางทีเราพางสแลนแล้วนะคะ แค่นั้นก็คือโอเคใช่ไหม แต่สำหรับไลทอปเนี่ยก็คือน้อยกว่านั้น โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ